สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมจอห์นครับ
จอยค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดถึงอาการยอดฮิตเดี๋ยวนี้นะครับ
เป็นยังไง
เป็นไข้ ตัวร้อนมีน้ำมูกจมูกไม่ได้กลิ่น
มีเขา ไม่
<laughs> ไม่ใช่ครับเราจะมาคุยถึงเรื่องที่คนเป็นกันเยอะที่ได้ยินกันบ่อยๆออฟฟิศซินโดรม
อืมอืม
ออฟฟิศซินโดรมในความเข้าใจของคนทั่วไปก็คืออย่างนี้ถูกไหมครับปวดนี่แล้วก็ลามมาถึงคอ
อืม
นะครับหัวคนเรามันหนักนะครับ
อืม
หลายกิโลเลยประมาณ 5-6 กิโลเพราะฉะนั้นพอเราทำอย่างนี้บ่อยๆเนี่ย
อืม
กล้ามเนื้อแถวเนี้ยมันต้องทำงานหนักมากในการที่จะดึงมันเอาไว้ เพราะฉะนั้นมันไม่แปลกแล้วครับที่จะมีอาการแบบนี้เกิดขึ้นสำหรับคนเหล่านี้และตอนนี้ มันไม่ได้มีแค่คนในออฟฟิศแล้วนะครับมันลามไปถึงเด็กใช่
เด็ก อ๋อ เรียนออนไลน์ทั้งวันเลยอ่ะ
ลามไปถึงเด็กประถมแล้วนะครับ มัธยม
อืม
เป็นกันเยอะผมเจอหลายคน
คน คนเฝ้าเด็กเรียนออนไลน์ก็เป็นนะพี่ นอนเลื่อยบนโซฟานอน
นอนเลื้อยบนโซฟาใช่ครับอันนั้นใช่เลยบรรดาเก้าอี้ที่มันบอกว่าสบายสบายทั้งหลายเนี่ยมันทำให้เราห่อตัวครับ นะโซฟาเนี่ยตัวดีเลยใช่ไหม comfortable เนี่ยครับ <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาหาวิธีที่จะมาขยับ กล้ามเนื้อบริเวณนี้ให้มันกลับไปสู่ในจุดที่เราสบายตัวกันมากขึ้น คำว่าสบายตัวเนี่ยมันต้องลำบากนะครับ
อืม อ่ะใช้อะไร
คือต้องขยับนะครับไอ้พวกเก้าอี้สบายเนี่ยมันไม่สบายนะครับ
อืม
มาใช้ตัวนี้เองครับ D-Stick ของเราเหมือนเดิม ตัวนี้ นะครับมาดูซิ D-Stick จะมาช่วยให้กล้ามเนื้อบริเวณนี้ มันขยับได้ดีขึ้นยังไง วันนี้จะมาแนะนำ3ท่าก่อนครับ ท่าแรกนะครับ เริ่มจากให้จอยยืน
ท่านี้ อืม
ห่างเท่าช่วงหัวไหล่ปลายเท้าห่างเท่าช่วงหัวไหล่ นะครับแล้วก็ ยกแขนมาช่วงประมาณ ไหล่เหมือนเดิม เหยียดแขนมาให้ตรงๆไม่ถึงขนาดตึงนะครับ แล้วก็ ลำตัวเนี่ย กระดูกสันหลังให้มันเป็นแนวตรงตามแนวธรรมชาติ แล้วก็นี้ออกแรงกล้ามเนื้อหัวไหล่ ดัน กระบองขึ้นมาให้เท่าๆกันอยู่ตรง กลางศีรษะไปเยื้องไปด้านหลังนิดหน่อยครับ แล้วก็กลับไป ประมาณสัก5 ครั้งทุกครั้งที่ขึ้นมา จะต้องรู้สึกว่าตรงนี้หนีบเข้าหากันเล็กๆอย่างนี้เลยครับ5 ครั้ง ตอนที่ยกทุกครั้งจะต้องคุมไม่ให้ซี่โครงมันแอ่นนะครับ ให้กระดูกสันหลังเนี่ยมันยังอยู่ในจุดเดิมแบบนี้ตลอดเวลา ถ้ารู้สึกว่าซี่โครงแอ่นตอนที่ยกขึ้นมา ให้เลื่อนมือให้กว้างขึ้นครับ ตอนแรกเนี่ยอาจจะเริ่มจาก กึ่งกลางระหว่างเส้นสีส้มกับเส้นสีฟ้าแต่ถ้ารู้สึกว่ามันยกไปแล้วมันไปไม่ได้ตัวแอ่นก็อาจจะขยับออกไปได้อีกนิดนึงครับ
อืมง่ายขึ้นอีกนิด
มันจะง่ายขึ้นครับเพราะเราต้องการให้กล้ามเนื้อตรงนี้มันได้ออกแรงก่อนพอท่าที่2คราวนี้เราจะเริ่มจาก ยืนแบบเดิมเลยครับแต่เราจะเริ่มจากไม้เนี่ยอยู่ตรงกับศีรษะหรือยืนไปข้างหน้านิดนึง แต่เราจะออกแรงกล้ามเนื้อชิ้นนี้มากขึ้นโดยการหนีบแล้วก็ ให้กระบองมันไปข้างหลังมากขึ้นกว่าเดิม อยากจะได้มากขึ้นอีกนิดก็ลองจับกว้างขึ้นอีกนิดครับ มันจะไปได้อีกนิดนึง อย่างนี้เลยครับ ทำอย่างเงี้ย5 ครั้งเหมือนกัน3เซต ทุกครั้งเซตแรก ก็คือ ให้กล้ามเนื้อกับระบบประสาททำความรู้จักกับการทำท่า เซตที่2ก็คือควบคุมท่าได้แล้วทบทวนอีกทีนึง พอเซตที่3ก็คือเรากำลังต่อสู้กับความล้าของกล้ามเนื้อในขณะที่เรายังต้องควบคุมท่าให้ได้2ท่าไปแล้วนะครับต่อไปท่าที่3ท่าที่3เนี่ยเราจะเอา2ท่าเนี่ย มารวมกันแต่เราจะขยับทีละข้าง นะครับ ท่านี้แนะนำว่าให้จับ มือบนสติ๊กเนี่ยให้มันกว้างกว่าเดิมนิดนึงอาจจะเริ่มต้นจากตรงเส้นสีน้ำเงินไปเลยก็ได้ครับ ยืนเหมือนเดิมครับปลายเท้าตรงค่ะจอย โอเคเหยียดตัวไว้แล้วคราวนี้ยกขึ้นทีละข้างเริ่มจากขวาก่อน ฝั่งซ้ายไม่ถึงขนาดว่าล็อกไว้นะครับเพียงแต่ว่าพยายามให้มันอยู่ใกล้เคียงเดิมตลอดเวลา ขณะที่ออกแรงขึ้นมาสุดเลยเนี่ยรู้สึกว่าใช้กล้ามเนื้อสะบักหนีบมากขึ้น ออกแรงให้ถึงกล้ามเนื้อตรงสะบักตรงนี้เลยนะ ให้มันรับตรงนี้มันรับรู้
อืมหันมานิดนึงจะได้
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยเนี่ยฝั่งละ5 ครั้ง3เซตเหมือนเดิม ทำสลับฝั่งก็ได้ครับ ขวา5ซ้าย5ขวา5ซ้าย5แบบนี้กลับไปกลับมาก็ได้ เยี่ยมเลยยืนให้นิ่งๆตรงๆมั่นคงเหยียบให้เต็มเท้าครับ โอเค นะครับครบ3ท่าแล้ว นะครับลองทำกันดูครับทำเสร็จแล้วจะรู้สึกมันสบายมากเลยใครที่ทำแบบนี้จะรู้สึกสบายมากผมชอบมากๆเพราะว่าเวลาที่ทำท่าแบบนี้เสร็จแล้วผมจะรู้สึกเลยว่าตรงนี้มันถูกดึงมาแล้วมันยืดพอมันยืดเสร็จเหมือนกับลำตัวมันยาวขึ้นด้วยครับแล้วมันเหมือนกับเป็นทั้ง ท่าที่ดีและเป็นจุดเช็คอะเพราะบางทีเรานั่งๆหรือว่าเดินๆเราเผลอห่อไหล่ไปเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่ พอเรารู้สึกว่าต้องกลับมาเราจะเจอได้เร็วมากอ๋อมันต้องมีความรู้สึกแบบนี้ตรงนี้หนีบเข้ามาหน่อยนึงตรงนี้ยืดแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยมันดีมันเท่พอทำบ่อยๆเราก็จะเคยชินในการที่อยู่แบบนี้แล้วเราจะกลายเป็นคนที่โครงสร้างร่างกายดีไปโดยธรรมชาติเลยครับเพราะฉะนั้นมาทำกันดูครับกับ D-Stick แล้วก็ติดตามคลิปของเรากันไปเรื่อยๆนะครับเราจะมีคลิปตามมาอีกนะครับมาสนุกด้วยกันครับ